เอก็เลยจะพาคุณผู้ชมน่ะไปตามล่าหาของไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้กันนะคะ ที่ที่เราจะไปเนี่ยมีชื่อว่า Home Supermarket นะคะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราย้ายไปที่อื่นดีกว่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในรถกันอีกแล้วนะคะ เปิดตัว episode นี้ในรถนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ในรถของน้องนิวน้องเจมส์น้องอะไรไม่รู้วันนี้นะคะ แต่ว่าจะมีใครจำได้หรือเปล่านะคะ ในเอจำไม่ได้ว่า episode ที่เท่าไหร่แต่ว่าวันนั้นที่เรานั่งคุยกับน้องนิวในรถว่าน้องนิวกำลังได้รถใหม่วันนี้น้องได้รถใหม่แล้วนะจ๊ะ นี่ได้นั่งรถใหม่ของน้องนะคะ นั่งไปเสียวไป ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเป็นวันหยุดของเราสองคนเวียนมาชนกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งปกติที่เราจะทำกันเนี่ยนะคะ ในวันหยุดก็คือเราจะไปซื้อของซื้ออาหารมาตุนเอาไว้เพื่อที่จะไว้ทำกินให้ได้ทั้งอาทิตย์นะคะ เอก็เลยจะพาคุณผู้ชมน่ะไปตามล่าหาของไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้กันนะคะ ที่ที่เราจะไปเนี่ยมีชื่อว่า Home Supermarket นะคะ ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของเอเชียที่ตั้งอยู่ใน Churchill Center ซึ่งไม่ไกลจากที่พักอาศัยที่เราสองคนอาศัยอยู่กันนะคะ ตอนนี้นะคะเอก็ขอตัวมานั่งรุ้นไปว่าเราจะไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยหรือเปล่าคะไม่อะพูดเล่นจริงๆน้องขับเก่งแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นกันนะคะ ไปกันจ้า ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็เดินทางมาถึงที่บริเวณ Churchill Center นะคะ ตรงที่จอดรถเนี่ยที่เราจอดรถเมื่อกี้ก็คืออยู่ตรงหน้า Costco เนาะก็ที่นี่นะคะเราก็มี Costco เหมือนที่อเมริกาด้วยนะคะ เป็นสถานที่ขายของ wholesale ที่เป็น Big Bulk ก็คือเป็นแบบซื้อที่เราเป็นรถใหญ่ๆอะค่ะ
เหมือนแมคโครอะ
เออเหมือนแมคโครบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าที่ที่เราจะไปไม่ใช่ Costco นะคะ วันนี้เราจะไปที่ Churchill Center นะคะ ก็คือมันตั้งอยู่ติดกับที่ Costco เลยนะคะ แต่ว่าสาเหตุที่เรามาจอดรถที่ Costco นั้นไม่ใช่ว่าไม่มีที่จอดรถที่ Churchill Center นะคะ เหตุผลมันมีอยู่ว่าเพราะอะไรคะ
เพราะว่ายังจอดไม่เก่ง <laughs> ต้องไปจอดไกลๆคนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะชนเขาเอา
นางก็เลยเลือกไปจอดไกลมาก เออเราเดินทางมาสองวันแล้วก็ยังเดินไม่ถึงเลย <laughs> ไม่ใช่ แอบอยากกัดนางนิดนึงไม่ใช่อะไรอะจอดไกลมากมาไกลเวอร์ แต่ก็เข้าใจนะคะนางแบบกลัวแบบยังฝึกอยู่ไง ก็เลยเออขอจอดที่ปลอดภัยไปก่อนนะคะ
ปลอดภัยไว้ก่อนไกลไว้ก่อน
เข้าไปดูข้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตว่ามีอะไรขายกันบ้างเนาะ ทางนั้นก็คือ Costco นะคะ ขวามือแล้วก็ที่ที่เราจะไปอ่ะ อยู่ฟากนี้นะคะ ที่ถ้าเราจอดรถนะอยู่ฟากนู้น วันนี้อากาศแอบดีแฮะ ตอนแรกคือเหมือนแบบพยากรณ์อากาศไว้ว่าฝนจะตกหนักมากนะคะ แล้วอยู่ๆอะลมก็คือแรงมากเหมือนมันพัดเมฆไปแล้วตอนนี้ก็คือท้องฟ้าแจ่มใสเวอร์
คือไม่รู้เลยนะว่าจะทำอะไรกิน
นี่ไงเรามาถึงแล้ว Holmes Supermarket นะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน นี่นะคะ เข้ามาถึงปุ๊บก็มีขนมขายเลย
ซื้อกินไปกินกับกาแฟตอนเช้า
มันเป็นแบบ auto อยู่เออ
I don't know.
เราอยู่ก็ค่อยๆ push มันก็จะค่อยๆไหลเข้าไป เรามาเริ่มจากซอยแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะขายเป็นผักผลไม้ของสดอยู่ในตู้เนาะ ที่นี่ก็จะราคาแอบแพงกว่าร้านเอเชียที่เป็นร้านแบบข้างนอกนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแพงกว่าเยอะนะคะ นี่ ดูอย่างอันนี้ใบเตยนะคะ ราคาก็คือสี่เหรียญเก้าเก้านะคะถ้าซื้อข้างนอกก็ประมาณสี่เหรียญห้าสิบเนาะประมาณนี้
อันนี้ถูกร้านนั้น
ก็จะเป็นโซนขายเนื้อสดนะคะ น้องนิวก็กำลังเลือกซื้อหมูหมากาไก่อยู่นะคะ ยูอย่าง backbone อะถ้าไปซื้อร้าน Auntie Lucky อะสามโลห้าเหรียญ <laughs> น้องน้องนิวก็ซื้อไปในราคาสี่เหรียญนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนขายพวกเส้นสดต่างๆ ลูกชิ้น แล้วก็มีเต้าหงเต้าหู้นะคะ เครื่องดื่มแบบในตู้เย็นนะคะ นี่จะเป็นแบบ นมถั่วเหลืองแบบคน local ทำกันนะคะ ถ้าเห็นนี่ก็จะดูเนี่ยมันอยู่ใน เอ เอส เอ ก็คือทำที่ Adelaide เลยนะคะ แล้วเขาก็มาส่งตามที่นี่ก็ราคาสองเหรียญนะคะ เป็นนมแบบสไตล์เวียดนามนะคะ นี่ น้ำมะพร้าวชาวเกาะ ของบ้านเราเลย เดี๋ยวไปดูซอยอื่นกัน ก็ในตู้ freezer นะคะ ช่องแช่แข็งนะคะ จะมีอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย
อันนี้
จริงๆร้านเนี้ยที่เรามานะคะ ส่วนใหญ่เขาจะขายของจีนมากกว่าเนาะเพราะว่าเออ
ใช่ของจีนของเกาหลี
ใช่เจ้าของร้านเป็นคนจีนไง มันก็เลยจะมีของของจีนเยอะกว่าของไทย แต่ก็มีของของไทยเยอะนะ
ใช่ แต่ที่เราชอบมาที่นี่เพราะว่ามันใกล้ทุกอย่างไงมาทีเดียวแล้วก็แบบ
ใช
มี่ ทุกอย่างในนี้หมดมี Coles มี Costco
อืม
มี Aldi นะ Aldi
Aldi
Aldi แล้วก็เคมา
มา เออ
คือมัน
มา มาที่เดียวมันได้หมด
ทีเดียวจบเลยแล้วก็ไม่ต้องไปที่อื่น
เออแล้ว ราคามันก็อาจจะสูงกว่าที่อื่นนิดนึง
ใช่
นี่ก็อยู่ในบริเวณช่องของเครื่องดื่มกึ่งสำเร็จรูปเนาะที่ต้องเอาไปชงที่มันเป็นแบบ
ชาชากาแฟ
three in one แล้ว ยี่ห้อที่เราชอบกินตามือปะชาไทยอ่ะ
โอ้ no no not have
เหมือนมีเหมือนมี
อะไร
มันอยู่ไหนอะ แบบปรุงแล้วอะ นี่ไงนี่ไงมีแบบนี้
นี่อ๋อใช่
อันนี้แบบ three in one มาจากไทยเออ
อันนี้อร่อยอันนี้ส่วนมากซื้อไปทำเค้กกันเนาะ
ไอเอาไปชงกินเนี่ยซื้อไปทำเค้กเป็นแบบ powder ไหม
แต่นี่ก็ขายดีนะเหลือสามซอง
ขายดีหรือไม่เอามาสต็อก ไม่มีอะไรหาของไทยได้น้อยร้านเนี้ยต้องต้องไปตรง
ก็จะมีแบบ
Parafield Gardens แถวนั้นอะจะมีคนไทยคนลาวคนเขมรอยู่ที่นั่นเยอะเขาก็จะเอา
เดี๋ยววันไหนว่างจะพาไป
ของที่เป็นแบบโซนบ้านเรามาขายเยอะนะคะ แต่ร้านเนี้ยก็จะเป็นโซนจีนเกาหลีญี่ปุ่นเยอะเนาะก็แอบมีเอาของไทยมาแซมๆบ้างนะคะ นี่พยายามเดินหาของที่เป็นของไทย made in Thailand อะมีน้อยนะนะคะหลังจากที่เราเดินเดินกันเดินวนไปวนมาแล้วมันมีของไทยน้อย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราย้ายไปที่อื่นดีกว่าไปพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปร้านเอเชียอีกร้านหนึ่งไปกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะจากที่ไปร้าน Home Supermarket ที่ห้าง Churchill Center เมื่อกี้เนี่ยนะคะ มันไม่มีของไทยให้เลือกซื้อเยอะมากนักนะคะ แล้วก็เอก็เลยพามาร้านเอเชียนี่นะคะ ชื่อว่า Long Life Grocery นะคะ เป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านมากๆนะคะ ก็ไม่ไกลจาก Churchill Center เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในอ่ะมันมีของไทยขายเยอะไหม นี่ทุกคนมีมะม่วงเบาตัวน้อยขายด้วยที่เนี่ย ก็มีมะกอกลิ้นจี่เขาเรียกอะไรนะ น้อยหน่า น้อยหน่าแบบไซส์ใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ ก็มีราคาเขียนอยู่ สิบห้า เหรียญต่อกิโลไม่แพงนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปวันนี้เอมีเมนูว่าจะทำเห็ดที่นี่ มีนี่นะ ราคาเห็ด เอจะเอา oyster mushroom นะคะ เห็ดอันนี้ ไปผัดกินเนาะ คุณผู้ชมนี่ก็คือลูกชิ้นของคนไทยนะ เป็นลูกชิ้นแบบผสมเอ็นถุงละสิบเหรียญห้าสิบ เคยกินยี่ห้อนี้แล้วมันอร่อยอ่ะ มีเนื้อล้วน อันนี้มีหมู เรากินลูกชิ้นเนื้อผสมเอ็นดีกว่า อันนี้นะ อร่อยยี่ห้อนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นมะขามมาจากเมืองไทย เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีแบบหวานล้วนๆเลย เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยห้าสิบก็โอเคนะ พริกเครื่องแกงต่างๆของแม่พลอยนะคะ
โยอันนี้เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยไหม
ก็นี่เย็นตาโฟไง นี่นี่นี่น้องนิวนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อพันท้ายนะคะ เย็นตาโฟซอส ราคาสามเหรียญหกสิบ
อร่อยไหม
นี่ก็จะมีเครื่องแบบต้มยำสำเร็จรูปอร่อยนะ ใครเคยซื้อไปทำกินนี้นะคะ นี่ราคาไปเหรียญเก้าสิบ สามเหรียญหกสิบ เป็นของไทยน้ำพริกเผากุ้งแห้งของไทยนะคะ มีอะไรอีก นี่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 น้ำพริกต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบพริกทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็น้ำพริกนรก น้ำพริกนรกแม่ประนอมนะนี่พันท้ายนะคะ แล้วก็อย่างนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสำเร็จรูปนี่ แบบนี้ก็มีไม่ต้องทำกินเองแบบสำเร็จรูปนี่ <laughs> อันนี้นะคะผงก๋วยเตี๋ยวไก่แบบสำเร็จรูปนะคะเติมน้ำใส่กระดูกหมูกินได้เลย
เอาอยู่
<laughs> นี่เราเจออะไร
ง่ายดี
ซอสพริกศรีราชานะคะ ของไทยนะ นี่นี่ เห็นไหม นี่ Made Product of Thailand นี่นะเราก็มีแบบ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ น้ำจิ้มบ๊วยเจีย น้ำจิ้มไก่ต่างๆนานาของไทยทั้งนั้น แบบขวดเล็กก็มีนะคะ จิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้ต่างๆ นี่ น้ำมะนาวนี่ ของไทยนะคะ ทั้งนั้นเลย ปลูกน้ำปลา น้ำมันหอย ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นเยอะแยะไปหมดค่ะของไทยค่ะ ปลาร้านะคะ ปลาร้า ยี่ห้อฮิตยี่ห้อดัง นี่นี่ จะเอายี่ห้ออะไร เลือกเอาเลยคนชอบแบบไหน นี่น้ำจิ้ม น้ำปลาหวานนะคะ อันนี้แบบ original อันนี้แบบเผ็ดกลางกระปงกะปิเอ้ย กระปุกใหญ่ก็มีนะคะสำหรับคนเปิดร้านอาหาร เนี่ยค่ะ ชาเขียวยี่ห้อนี้ก็มี เปรี้ยวยี่ห้อต่างๆ ของไทยเรานะคะ น้ำใบบัวบก น้ำกาแฟโอเลี้ยงนะคะ เฮลซ์บลูบอย นะคะ น้ำมะพงมะพร้าว ไม่ต้องห่วงจะอดจะอยากนะคะ อาหารไทยที่นี่ <laughs> อันนี้นะคะเป็นขนมโปรดลีเลย เหมือนกล้วยฉาบอะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของไทยเนาะ อันเนี้ยเป็นของฟิลิปปินส์ อร่อยกินมันเพลิน แต่ว่าถ้ากินแล้วมันหยุดไม่ได้ ก็เลยไม่อยากซื้ออะคุณผู้ชม นี่นะจ๊ะ ทองม้วนนะคะ มีหลายรสเลยนะจ๊ะ ขนมสาหร่ายต่างๆ นานานะคะ นี่ ขนมสมัยเราเป็นเด็ก ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อย ก็คืออุด้ง นี่จ้า ของเวียดนามจ้ะ ทอดมันนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ grocery นี่มีขายหลายที่นะคะ ยี่ห้อนี้ ทุเรียนแบบแช่แข็งอย่างนี้นะคะ แต่อันนั้นเป็นทุเรียนมาเลเนาะ นี่อันนี้ของไทยแลนด์นะคะ หมอนทอง ราคาอยู่ที่ สิบสี่ เหรียญต่อกิโลนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ สองสามร้อย บาท สามร้อย บาทต่อกิโล แล้วก็มีแบบที่เขาแกะมาให้แล้ว แบบนั้นก็กล่องละสิบแปด กล่องละสิบหก เลือกเอาเลยจ้า นี่มีไข่เค็มแดงนะคะ แล้วก็นี่เขาเรียกอะไรนะ ขนุนแบบ frozen นะคะถ้าแบบสดแพงอ่ะกินไม่ได้ <laughs> นี่นี่นี่ตู้นี้เด็ด ตู้นี้คือมีอย่างนี้สะเดาชะอมนี่ นี่คือสะเดานะจ๊ะ และนี่ก็คือชะอม นี่ก็ Product of Thailand นี่ชะอมจ้า มีอะไรอีกข่าขิงตะไคร้ใบมะกรูดแช่เย็นนะคะ ใบตรงใบตองนี่อย่างนี้ใบตอง ก็คือถ้ามันเป็นแช่เย็นอะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง มันเก็บได้นานไง อยู่นี่ก็ต้องประมาณนี้แหละค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าไม่ชอบทำอาหาร from scratch นี่ก็คือ <laughs> ผงผงวิเศษนะคะ
ที่ใช้ประจ
สามารถมีผงเดียวนี่ทำอาหารได้ทุก <laughs> รูปแบบ วันนี้นะคะ เอก็ได้เห็ดไปสองถุง แล้วเดี๋ยวจะเอาไปผัดเห็ดน้ำมันหอย แล้วก็มีลูกชิ้นเอ็นนะคะ ซึ่งปกติจะมีน้ำซุปที่ทำแบบใส่ frozen เขาเรียกอะไรนะ ใส่ตู้แช่แข็งไว้แล้วเวลาจะกินก็ออกมาละลายอ่ะ
ใช่
แล้วเราก็เติมลูกชิ้นเข้าไปผักเผือกจบมีเส้นเรียบร้อย
อืม
ก็กินเป็นก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ ก็กำลังตามหาว่าจะซื้ออะไรอีกเพิ่มดี คนชอบทำอาหาร from scratch มันก็จะยาก
อืม นี่โลโบเลยจ้ะ <laughs> ไม่ง่ายง่ายง่าย
จะซื้อแค่นี้มันก็แล้วว่าจะซื้อผักอ่ะไม่รู้จะซื้อผักอะไร
แต่ผักก็ไม่เยอะนะวันนี้
มาเรามาร้านใกล้บ้านเนี่ยจริงๆมันมีร้านแบบใหญ่ๆแต่นี่ก็ของไทยเยอะแล้วนะ ของไทยก็เยอะประมาณหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะไปหาอะไรทำกินกันต่อดิ คนเราเจอนี้ ถั่วพูแต่แพงมากไม่กล้าซื้อกินอ่ะ โอ้ยคิดถึงเมืองไทยจังเลยอยากกลับบ้าน ทุกคนเอดีใจมาก เอดีใจมากเจอนี้ มันคือมะรุมโอ้ยคิดถึงแม่เลยอ่ะ โอ้ยคิดถึงเมืองไทยจังเลยอยากกลับบ้านโอ้ยคิดถึงแม่เลยอ่ะดูดิแต่มันแพงอ่ะแล้วก็ขี้เกียจทำด้วยไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นอ่ะ เอาวางไว้ก่อนเอาชื่นชมแทนแล้วกันคงไม่ได้ทำกินหรอก เจออีกอันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะชะอมสดเฮ้ยอยากกินอ่ะเอา
เป็น rare item เลยนะ
ใช่
ยากมาก
เอาไปทำกุ้งเส้นหมี่ผัดกุ้งใส่ชะอมอ่ะ โอ้ยฟิน
เอาไปเจียวไข่กินกับน้ำพริกกะปิก็เลย
เฮ้ย เฮ้ยเหม็นหึ่งเลยอ่ะ แต่แบบความเหม็นที่มันมากับความอร่อยอ่ะ เอาดีไหมไป คุณผู้ชมคะวันนี้เอ็กก็ได้มาสามอย่างนะคะ <laughs> จากร้านเอเชียนะคะ เพราะว่าจริงๆมีกับข้าวอยู่ที่บ้านแล้วแล้วตอนนี้ผักแพงมากเพราะมันหน้าหนาวเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะปิดรายการไปที่หน้าร้าน Asian Grocery นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับ subscriber ทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe เอก็อยากฝากให้ช่วย subscribe ช่องให้เอด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว episode หน้าเราจะพาไปไหนอะไรยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ ก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาด จะได้รู้ว่าคลิปหน้าเอจะพาไปไหนสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องไปก่อนแล้ว เพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกัน